สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะกับ BIGGOT GAMING นั่นเอง วันนี้ก็จะมารีวิวนักเตะอีกแล้วว่าจะมารีวิวตัวอะไรวันนี้ วันนี้จะมารีวิวมาเล่นนั่นเองนะจากดอร์ทมุนด์นะการ์ด FUTFANTASY นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับผม อ่า สูง ห้า ฟุต สิบ นิ้วนะครับ Work Rate Medium Low นะ ถนัดเท้าขวานะครับผม Skill Move สี่ Weak Foot สาม นะครับผม ผมเล่นไป เจ็ด เกมนะ ยิงไป สิบ ประตู สาม แอสซิสต์ โอ้โห บอกเลยว่าเข้มเลย ตัวนี้เข้มเลย อ่ะ มาดูstat ข้างในกันบ้างนะครับผม speed ต้น เก้าสิบหก ความเร็ว เก้าสิบเจ็ด นะครับผม ถือว่าเร็วมากเลยนะ ออกตัวแบบกระฉูดพุดปาร์ตได้เลยนะครับผม Shooting นะ Attack Position เก้าสิบเอ็ด Finishing เก้าสิบสาม Shot Power เก้าสิบ นะครับผม เป็นตัวที่จบจบสกอร์ได้ดีนะครับผม Weak Foot สาม นะ เอ่อ ถึงจะ Weak Foot สาม ยิงเท้าซ้ายก็ไม่แย่นะครับผมยิงได้นะ อ่า มาดู Passing กันบ้างดีกว่า Vision เก้าสิบ กับ Short Pass แปดสิบแปด แล้วก็ Crossing แปดสิบสาม ถือว่าส่งได้ดีนะครับผม อ่า ถ้าเข้าเท้าซ้ายอาจจะมีส่งเบาบ้างไม่ถึงกับแป๊กนะ แต่ส่งเบา Dribbling Agility เก้าสิบสอง นะครับผมคล่องตัวมากๆนะ เพราะส่วนสูงแค่ ห้า ฟุต สิบ นิ้วเองนะครับ Balance แปดสิบแปด Reaction แปดสิบเก้า Ball Control เก้าสิบสอง Dribbling เก้าสิบเอ็ด นะครับผม บอกเลยว่าไปกับบอลได้ดีมาก เล่นหน้ากรอบเขตโทษได้ดีนะครับผม สามารถล็อกซ้ายล็อกขวาได้แล้วก็มาพร้อมกับ Skill Move สี่ดาวเองก็พอเล่นท่าได้นะครับผม อ่ะ Heading เอ ที ซี แปดสิบห้าโมงได้นะครับผม เพราะว่า Jumping มาให้ เก้าสิบ Stamina เก้าสิบสอง เล่นได้จบเกมนะครับผม เก้าสิบ ต่อเวลาก็ยังเล่นได้นะ Strength แปดสิบเจ็ด นี่คือแข็งนะครับผม แข็งเลยแหละ Aggression อีก เจ็ดสิบสาม นะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้เบียดได้นะ เท่าที่เล่นมานะครับ เจ็ด เกมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับผม มีความเร็วคล่องตัวนะ ใครที่ชอบสไตล์นักบอลไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่ามีความคล่องตัวไปกับบอลได้ดีตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ผมค่าทำอยู่ที่ประมาณแสนห้าถึงแสนเจ็ดนะครับผม แล้วก็น่าจะ confirm บวกหนึ่งไปแล้วด้วยเพราะว่ายิงประตูไปหนึ่งนัดนะครับผม ก็ลุ้นได้ถึงบวกสามเลยก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะบวกได้สูงสุดเท่าไหร่ แต่บวกหนึ่งนี้ได้บวกหนึ่งมาเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับผม หรือเวลาทำอีกประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ โอ้มารีวิวช้าไปหน่อยนะ แต่ว่ายังทำทันนะครับผมใครมีโฟลเดอร์เหลือนะครับ สามารถเอาไปทำได้เลยนะ ตัวนี้ถ้าเต็ม สิบนะครับผมให้ แปดจุดห้า ถึง เก้าเลยนะ ถือว่าเข้มเลยตัวนี้เข้มเลยนะ บอกเลยว่าเข้มจัดเลยนะครับผม ก็ก่อนไปดูไฮไลท์นะครับผมมีไฮไลท์ให้ชมด้วยนะว่าการทำประตูของตัวนี้เป็นยังไงบ้างก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับผมอ่ะพูดมากเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าว่าตัวนี้ทำประตูยังไงบ้างนะครับผมไปชมกันเลยครับ let's go.
Feels so good. Real life.
'Cause it feels so good. Real life.
I feel I'm under the sun, under the sky. I feel like I'm in heaven. Oh, my darling, my baby. Oh, my darling, my baby. I feel I'm under the sun, under the sky. I feel like I'm in heaven. Oh, my darling.